วันนี้เรามาคุยเรื่องการจ่ายของโรงแรมนะครับ จริงๆ payment method ของโรงแรมเนี่ยมันมีเยอะแยะมากเลยนะครับ เรามาคุยกันเป็นตัวๆเลยนะครับ ตัวแรกที่จะคุยด้วยคือเรื่องของ cash นะครับ cash แน่นอนครับ เป็นเรื่องปกติ เป็นเรื่องเบสิกมาก cash คือเงินสดใช่ไหมครับ แต่โรงแรมเนี่ยเชื่อไหมครับว่าการจ่ายเงินสดของโรงแรมเนี่ยค่อนข้างมีปัญหาพอสมควร เพราะว่าเราเนี่ยไม่ได้ทำงานกับคนไทยอย่างเดียวนะครับ ตามกฎหมายแล้วนะครับ เงินสดที่สามารถชำระหนี้ได้ในประเทศไทยคือเงินสกุลไทยบาทเท่านั้นนะครับ แต่ว่าพอเราทำงานกับคนต่างชาติปุ๊บครับ เราบอกว่าเรา accept cash เรารับเงินสดนะครับ ต่างชาติไม่รู้หรอกครับว่าเขาไม่สามารถชำระเป็นเงินสดสกุลต่างประเทศได้ เขาไม่รู้กฎหมายแล้วหรอกครับว่าเงินสกุลต่างประเทศไม่สามารถชำระหนี้ได้ตามกฎหมายในประเทศไทย ยกเว้นเงินบาทเท่านั้น เพราะฉะนั้นถ้าต่างชาติอยากจะจ่ายเงินเป็นเงินสดต้องเป็นเงินไทยเท่านั้นนะครับ เงินต่างชาติไม่รับ แต่ว่าเราบอกว่าไม่รับไม่เต็มปากหรอกครับ เวลาที่เราจะรับ cash ที่เป็นเงินสกุลต่างชาติตามกฎเลยนะ เราต้องนำเงินสกุลต่างชาติของเขาเนี่ยมาแปลงครับเป็นเงินสดสกุลไทยบาทก่อน โดยการที่ทำ currency exchange นะครับ แล้วเรานึกภาพออกใช่ไหมครับว่าในการทำแลกเงินของโรงแรมนะครับ โรงแรมไม่ได้ใช้ rate แบงก์ เราเอา rate แบงก์ rate ธนาคารมา แล้วอาจจะลดลงไปนะครับประมาณสัก 10% นะครับ เพื่อที่โรงแรมจะได้มีกำไรในค่าบริหารจัดการนะครับ คราวนี้เนี่ยพอเป็นแบบนี้ปุ๊บเนี่ยเขาแลกเงินเพื่อจะเป็นเงินบาทเพื่อมาจ่ายเงินที่โรงแรมเนี่ยเขาได้น้อยกว่าธนาคารก็จะมีประเด็นแล้วก็จะมีปัญหากันนะครับ เพราะฉะนั้นคุยกันให้ดีนะครับ แต่ว่าจริงๆแล้วเนี่ยเดี๋ยวนี้ไม่ค่อยมีหรอกครับการที่แขกจะจ่ายเป็นเงินสด currency ต่างชาตินะครับ โดยมากก็จ่ายเป็นบัตรเครดิตอยู่แล้วนะครับ แต่ว่าถ้าเรายังเจอเคสอย่างนี้อยู่ ก็จัดการบริหารจัดการให้ถูกต้องนะครับ Payment Method อีกรูปแบบหนึ่งที่โรงแรมใช้กันแพร่หลายนะครับ แล้วก็เป็นทุกโรงแรมใช้ก็ใช้กันเยอะมากก็คือรูปแบบของบัตรเครดิตนะครับ บัตรเครดิตคือการที่เรานำเงินล่วงหน้าเข้ามาใช้ก่อนนะครับ บัตรเครดิตโดยทั่วไปที่เราใช้กันอย่างแพร่หลายก็จะมีอย่างเช่น Visa Card นะครับ Mastercard แล้วก็ Amex หรือ American Express นะครับ แต่ก็ยังมีอีกหลายๆแบงค์นะครับที่ทำออกมาอย่างเช่นบัตร Diners Club นะครับ หรือว่า JCB ของญี่ปุ่นนะครับ หรือว่า Japanese Credit Bureau นะครับ เป็นบัตรที่ค่อนข้างเป็นที่นิยมสำหรับคนญี่ปุ่น เดี๋ยวนี้ก็มีใช้อยู่นะครับ แต่ว่าอย่าง Diners Club เนี่ยก็ไม่ค่อยมีใช้แล้วนะครับ คราวนี้การใช้บัตรเครดิตเนี่ยต้องระวังด้วยนะครับ เพราะบัตรเครดิตมีวิธีการใช้หลายรูปแบบ เดี๋ยวผมจะมาคุยให้ฟังอีกทีนึงนะครับว่ารูปแบบของการใช้บัตรเครดิตเนี่ยมีอะไรบ้างนะครับ วิธีการใช้บัตรเครดิตมีหลายรูปแบบเลยนะครับ เวลาใช้งานเราต้องดูด้วย หลักการง่ายๆของการใช้บัตรเครดิตโดยทั่วไปก่อนนะครับ คือการทำ sale transaction ก็คือเราเอาบัตรเครดิตมารูดนี่แหละครับ อย่างนี้เราเรียกว่าการทำ sale transaction นะครับ หรืออีกรูปแบบหนึ่งคือการทำ card verify นะครับ หรือว่าการทำ authorization ก็คือการขออนุมัติวงเงิน เวลาที่เราทำบัตรเครดิตนะครับ อย่างเช่นเวลาที่ลูกค้ามาพักกับเราใช่ไหมครับ แล้วเขายังไม่รู้วงเงินว่าต้องจ่ายเท่าไหร่ เราอาจจะยังไม่ทำเซลล์เพราะเราจะไม่รู้ยอดเงินใช่ไหมครับ เราเลยทำการ verification เอาไว้ก่อน หรือการขออนุมัติวงเงินแหละครับ แต่ว่าการขออนุมัติวงเงินน่ะไม่ใช่การตัดวงเงินนะครับ จะเป็นแค่ล็อกวงเงินในบัตรเครดิตเขาเอาไว้อยู่นะครับ สมมติเขามีวงเงินอยู่ที่ 30,000 บาท แล้วเราล็อกเอาไว้ 10,000 บาทให้โรงแรมเรา เวลาที่เขาเช็คยอดเงินเขาครับ เขาจะดูว่าบัตรเขายังมีวงเงินอยู่ 30,000 บาทอยู่ แต่ว่าสามารถใช้ได้แค่ 20,000 เพราะ 10,000 ล็อกไว้ที่โรงแรมเรานะครับ แล้วเวลาแขกคนนี้มาเช็คเอาท์นะครับ เราอย่ารูดเซลล์นะ รูดเซลล์เลยก็ได้นะครับ แต่วงเงินที่กักเอาไว้เนี่ยจะไม่ถูกปล่อยออกมานะครับ เพราะฉะนั้นถ้ามีการทำขอ card verify หรือ authorization นะครับ หรือการขออนุมัติวงเงินให้ทำ offline sale นะครับ คือการ ทำขายด้วยการใช้หมายเลขอนุมัติวงเงินที่เราทำไว้แล้วครับ อีกหนึ่งรูปแบบคือการทำ manual sale นะครับ ก็คือเราไม่จำเป็นต้องมีบัตรเลยครับ ขอหมายเลขบัตรนะครับ แล้วก็ขอวันหมดอายุ แล้วก็ขอหมายเลข security หรือ CCV ด้านหลังบัตรมานะครับ เราสามารถกดเข้าไปที่เครื่องได้เลย แต่จริงๆแล้วเนี่ยฟังก์ชันนี้เดี๋ยวนี้นะครับแบงก์จะไม่ค่อยให้ใช้แล้ว เพราะว่าเขามีปัญหานะครับ มีคนที่ทุจริตทำไม่ดีเนี่ยได้เบอร์บัตรมาก็ไปกดซื้อของนู่นนี่เต็มไปหมดเลย ธนาคารก็เลยถ้าโรงแรมไหนอยากใช้ฟังก์ชันนี้ต้องมีการการันตีวงเงินไว้ก่อน ที่ผมจำไม่ผิดคือ 500,000 บาทนะครับ แล้วก็อีกหนึ่งอย่างที่ทำได้คือทิปนะครับ เราเคยเจอไหมครับว่าเวลาแขกเข้ามาชำระด้วยบัตรเครดิตแล้วเนี่ยเขาเขียนทิปลงไป สมมติยอดจ่าย 5,000 นะครับ เขียนทิปไป 500 เป็น 5,500 เราก็สามารถเอามาคีย์เข้ามาในระบบได้เลยนะครับ ก็จะเป็นเงินทิปให้เรานะครับ เห็นไหมครับ บัตรเครดิตมีวิธีการใช้งานทำงานเยอะแยะมากมาย ใช้ให้ถูกนะครับ บัตรเครดิตถ้าใช้ผิดก็จะมีปัญหาเยอะพอสมควรเลยครับ เรามาคุยกันอีกหนึ่ง payment นะครับ payment นี้คือบัตรเดบิต บัตรเดบิตนะครับตอนออกมาแรกๆเนี่ยคนโรงแรมเองหรือว่าคนทั่วไปเองเนี่ยก็จะงงๆนะครับว่ามันสามารถใช้ได้เหมือนบัตรเครดิตหรือเปล่า จริงๆเนี่ยบัตรเดบิตใช้ได้เหมือนบัตรเครดิตเลยนะครับ เพียงแค่บางอย่างเนี่ยมันอาจจะใช้ไม่ได้เหมือนบัตรเครดิตเท่านั้นเอง อย่างเช่น การขออนุมัติวงเงิน การทำ card verify นะครับ หรือว่าการทำ authorization เนี่ยจะทำไม่ได้ เราไม่สามารถทำ offline sales ได้นะครับ เราไม่สามารถเพิ่มทิปได้นะครับ เพราะบัตรเดบิตเนี่ยคือบัตรที่ต้องมีวงเงินอยู่ในบัตรเท่านั้นถึงจะใช้ได้ ก็คือคุณต้องมีเงินเท่านั้นแหละครับ แต่บัตรเครดิตเป็นการเอาวงเงินข้างหน้ามาใช้ถูกไหมครับ เพราะฉะนั้นโรงแรมสามารถรับบัตรเดบิตได้นะครับ แต่ว่าข้อแม้คือคุณต้องทำ sale transaction อย่างเดียว คุณไม่สามารถทำ transaction อื่นได้เลยนะครับ เพราะมันจะมีปัญหานะครับ เพราะฉะนั้นบัตรเดบิตเราใช้ได้นะครับ มาคุยกันอีกหนึ่ง payment ครับ คือ CL นะครับ หรือ City Ledger นะครับ ซึ่ง City Ledger เนี่ยนะครับ เมื่อก่อนเลยเนี่ยเขาเรียกว่า DB นะครับ หรือว่า Direct Bill นะครับ หลายๆคนอาจจะไม่เคยได้ยินคำนี้นะ แต่คนทำงานโรงแรมมานานๆเนี่ยน่าจะได้ยินนะครับ เพราะฉะนั้น CL City Ledger กับ DB Direct Bill เหมือนกัน คือการส่งเก็บหรือการวางบิลนะครับ เพราะฉะนั้นการวางบิลเนี่ยเราจะต้องมีวิธีการทำงานอยู่แบบนี้นะครับ ในเวลาที่มี payment อะไรเข้ามาก็แล้วแต่มันจะมี revenue เข้ามาใช่ไหมครับ แล้วถ้าเกิดต้องส่งเก็บไม่ว่าจะส่งเก็บบริษัท หรือว่าส่งเก็บจาก agent อะไรก็แล้วแต่สิ่งที่ต้องมีคือ confirm letter หรือว่า voucher นะครับ ถ้าเรามีสิ่งเหล่านี้ครบแล้วเนี่ยเราก็ตรวจดูครับว่ายอดเงินค่าห้องหรือค่าอะไรก็แล้วแต่ที่ต้องส่งเก็บเนี่ยตรงกับจดหมาย confirm หรือ voucher หรือเปล่า ถ้าตรงก็ทำการปิดโดยใช้ CL ไปเลยนะครับ แล้วขั้นตอนต่อไปคือการปิด CL เนี่ย ถ้าระบบ PMS เรามี AR นะครับ ระบบ AR คือ Account Receivable นะครับ มันก็จะวิ่งไป AR แล้วเราก็ไปทำบิลเพื่อจะส่งเก็บบริษัทนะครับ แต่ถ้าโรงแรมไม่มี AR ต้องทำ manual นะครับ แล้วทำ AR manual ให้ควบคุมให้ดี ถ้าเกิดควบคุมไม่ดีทำเรื่องของวันที่ต้องไปวางบิลไม่ดีเนี่ย เดี๋ยวมันจะหลุดแล้วไม่ได้เก็บตังค์นะครับ